อีกฝากฝั่งหนึ่งที่ไม่ชอบคุณพิธา ท่านต้องปิด ผมนี่เป็นห่วงเป็นใยเพราะรายการเราคนดูมีความหลากหลาย ทั้งชื่นชอบและชิงชัง ชื่นชอบและชิงชัง ชิงชังก็ชิงชังเหลือเกิน ชื่นชอบก็ชื่นชอบมาก เรามีความหลากหลายและยินดีจริงๆ ที่จะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามให้ผม สักตะไคร้ไหมยัง
เขียงกับมีดด้วยค่ะ
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาน้องไบรท์
ประชาชนชาวลำปางและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ไปรอรับคุณพิธา
ภาพไม่มีเหรอ
นัดหมายคือ เก้าโมงครึ่งที่พระธาตุลำปางหลวงใช่ไหมคะ นี่ไปรอกันอยู่แล้ว เตรียมรถม้าจำนวนหนึ่งมารอรับคุณพิธาด้วยลำปางก็ต้องรถม้านะคะ
อืม
ตอนแรกนัด เก้าครึ่ง แต่เห็นว่าล่าสุดเนี่ยคุณพิธาน่าจะมาถึง สิบโมง ก็คือจะช้ากว่ากำหนด
นี่เขามาตั้งแต่เช้า จะแห่กันรถม้าเลยเหรอ
ช้ากว่ากำหนดประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดิมนัด เก้าครึ่งมา สิบโมง โอ้ นี่ มี มีพ่อค้าแม่ค้า เอาหมวกสีส้ม เอาพัดสีส้มมาขายกัน
โอ้โห
รถม้าก็มารอแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
จุดนี้เราเคยไปสัญจร พี่ยุทธจำได้ปะคะ
จำได้ร้อนมาก
นี่เรานั่งรถม้ากันด้วยอ่ะ
แต่ลำปางเนี่ยถ้าหนาวหนาวเลย
ใช่
ร้อนร้อนเลย
ค่ะ
ใช่ไหมอุยแต่บรรยากาศดูอากาศดีนะ
ค่ะ
เดี๋ยวติดตามดู วันนี้จะมีที่ลำปาง
ลำพูน
ลำปางเสร็จปุ๊บก็เข้าลำพูน
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ก็เชียงใหม่ ฮะ อะไรนะ อยากจะรู้นอนที่ไหนผมจะไปตอบได้ยังไง ใช่ไหมน้องไบร์ท เฮ้ย มันเป็นเรื่องส่วนตัวคุณพิธา
เออ เมื่อคืนคุณพิธานอนไหนก็ไม่รู้ นอนเชียงใหม่หรือเปล่าคะ
ไม่รู้
น่าจะนอนเชียงใหม่แล้วค่อยเข้ามาลำปางเช้านี้ไหม
แล้วเมื่อคืนได้ไปสุราพื้นบ้านที่ไหนหรือเปล่านั่นนะ ฮะ พูดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
พูดไม่ได้นะ แต่ ผมจะบอกให้นะ สำนักงานกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ท่านผู้ชม มันมีเดิมพันสำคัญก็คือกรณีของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ
อ๋อใช่ เมื่อวานที่เรานำเสนอไปไงคะ
ที่บอกเลยน้องไบรท์
รอรัฐบาล
ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไงกับสุราพื้นบ้านน้องไบรท์
รอรัฐบาลก้าวไกลค่ะ
เพราะเชื่อว่าจะมีการแก้กฎหมายพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
เพราะไปห้าม พอห้ามโฆษณา มันกลายเป็นว่ากลุ่มทุน ยังไงเขาก็หาวิธีโฆษณาได้เป็นต้นว่าประการที่หนึ่ง ไปลงโฆษณาผ่านแพลตฟอร์มในต่างประเทศ
อ่า
แล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามา จะชู เหล้าม้าเหล้าลาเหล้าอะไรก็ได้ น้องไบรท์
ค่ะ
ถูกไหมที่ผมยกตัวอย่างมันไม่มีจริงนะอย่ามาจับผิด อ้าว ขณะเดียวกัน สามารถจะไปซื้อเวลาถ่ายทอดฟุตบอล
อืม
ข้างสนามเลย
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบรท์
ค่ะ
แม้กระทั่งยังไงนะ แม้กระทั่งประเด็นว่ามี สินค้าที่หลากหลาย ที่ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ได้ไม่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นโซดา น้ำดื่ม ขนมปัง
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นน้องไบรท์ เพราะฉะนั้น คนพิธาก็บอกกลุ่มทุนใหญ่ เท่าพิภพอีกคนหนึ่งวันก่อนก็พูดน้องไบรท์
ค่ะ
กลายเป็นว่ากฎหมายนี้ คือการรังแก รายย่อย สุราพื้นบ้านเพราะ เขาไม่มีโอกาสที่จะไปทำขนาดใหญ่แบบนั้น การไปปิดกั้นเขาเท่ากับการช่วยเหลือกลุ่มทุนขนาดใหญ่ ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง นั่น เพราะฉะนั้นแลกเปลี่ยนกันสักนิดหนึ่ง วันไหนจะนัดคุณเท่าพิภพมาแต่ผมก็ยังลังเลสักนิดหนึ่งเพราะคุณเท่าพิภพแกไม่กลัวเลย แกพร้อมที่จะพูดหมดผมกลัว
<laughs> ค่ะ
นึกออกใช่ไหมน้องใบ
ค่ะ
อ่าเท่าพิภพ ได้ยินอยู่ไหม จริงๆพี่เนี่ยอยากเชิญน้องมาคุยมากเลย แต่ พี่กลัวน้องพูดถึงยี่ห้ออะไรขึ้นขึ้นมา
ค่ะ
หรือพี่กลัวน้อง หรือน้องกลัวพี่ก็แล้วแต่เนี่ยนะ อะไรยังไงเนี่ย ใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
เออแต่จะอยากคุยนะ จริงๆวันหนึ่งถ้ามันผ่าน เราก็จะมีเรื่องราวที่เราสามารถที่จะมานั่งสนทนากัน แล้วก็พูดถึง เรื่องราวของสุรา พี่เป็นคนชอบดูหนังกำลังภายใน
ค่ะ
สมมตินามตามท้องเรื่อง พิธาเท่าพิภพสรยุทธ เข้ามาในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง และเราก็จะได้นั่งสนทนากัน ถึงเรื่องราวบ้านเมือง
อืม
พร้อมกับการหยิบเอาสุรา ในจอกในไห มันเป็นพื้นบ้านที่ไหน พิธาอาจจะบอกว่าคุณสรยุทธคุณรู้ไหม สุราที่จอกนี้ที่คุณสรยุทธสัมผัสอยู่เนี่ย มันมีที่มา จากน้ำตก ที่มันสายบริสุทธิ์จากต้นน้ำที่นี่ มันไหลผ่านตรงนี้ ไอ้ช่วงที่ไหลผ่านตรงนี้ตรงนั้นมันมีธรรมชาติยังไง แล้วมันเลี้ยวโค้งผ่านมาตรงนี้มันผ่านอะไร แล้วได้เอาอะไรมาเป็นส่วนผสม จากผลผลิตของชาวบ้าน เป็นตัวลำไย ลำไยนี้ เพื่อจะเอามาผลิตเป็นสุราพื้นบ้าน เขาสามารถที่จะไม่ใช้สารเคมี แล้วเก็บลำไย ตอนที่มันเป็น อายุ ลำไยเนี่ยกี่วัน แล้วเอาเฉพาะส่วนไหน ตัดส่วนไหนที่จะให้รสชาติมันถูกลดทอนลงไป ได้กลิ่นรสอะไรประมาณนี้ นี่คุณจะโดนไหมเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าหนังจีนหนังจีนค่ะ
เนี่ยเนี่ยนึกออก แล้วเราก็จะนี่เราพูดถึงหนังจีนเราจะเป็นนักร่ำสุราอืมจริงเหรอ
ค่ะ
ไหนลองสิ อะไรประมาณอย่างนั้น
<laughs>
ใช่ไหม
เสี่ยวเสี่ยวเออก็เดินมาเสิร์ฟ
เสียอะ เอาไม่ควรดิ อะไรประมาณนี้
เออค่ะ
มันจะเกิดขึ้นไม่ได้และยังไม่กล้าชวนมา ขนาดเกิดคุณพิธามาอีกผมก็จะไม่กล้าคุยเรื่องนี้แหละ ถึงแม้คุณพิธาจะบอกว่าดีเลย สังคมจะได้วินิจฉัยใช่ไหมน้องไบร์ท
เรื่องพรบแอลกอฮอล์การโฆษณาใช่ไหมคะ
อ่าเอาเป็นว่า พอสมควรแล้ว